อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะมีการเปิดตัว iPhone 16 แล้ว ยิ่งใกล้วันยิ่งมีข่าวลือออกมามาก ใน iPhone 16 Pro Series นั้น ข่าวล่าสุดบอกว่าจะได้รับการอัปเกรดหลายอย่าง ทั้งหน้าจอใหญ่ขึ้น ขอบจอบางลง และกล้องที่ทรงพลังมากขึ้น India Today รายงานว่า iPhone 16 Pro Series จะมาพร้อมกับจอที่ใหญ่ขึ้น กล้องดีขึ้น รวมถึงระบบประมวลผลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในโพสต์ X ล่าสุดของ Apple Hub รายงานว่า iPhone ตัว Pro ทั้ง 2 รุ่น จะใช้ชิปล่าสุดที่ทรงพลังคือ A18 Pro แทนที่ A17 Pro ในรุ่น Pro ปัจจุบัน ส่วนตัวกล้องทั้ง 2 รุ่นจะได้รับการอัปเกรด โดย iPhone 16 Pro จะเปลี่ยนไปใช้เลนส์ซูมขนาด 5 เท่าเหมือนรุ่น Pro Max จากเดิมใช้เลนส์ซูมขนาด 3 เท่า และตัว Pro ทั้ง 2 รุ่นจะมีความละเอียดของกล้องเพิ่มขึ้นจาก 12 ล้านพิกเซล เป็น 48 ล้านพิกเซล ทั้งกล้อง Ultra Wide และกล้องซูมขนาด 5 เท่า ส่วนขนาดหน้าจอจะอัพขนาดให้ใหญ่ขึ้นทั้ง 2 รุ่น iPhone 16 Pro จะเพิ่มขนาดหน้าจอจาก 6.1 เป็น 6.3 นิ้ว จอปรับสว่างได้มากขึ้น ขอบจอจะบางลงจาก 1.71 เหลือเพียง 1.2 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น Pro Max นั้นจะดันขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นถึง 6.9 นิ้ว จากขนาดเดิมๆ 6.7 นิ้ว ขอบจอจะบางลงไปอีกจาก 1.55 เหลือเพียง 1.15 มิลลิเมตร ทั้ง 2 รุ่น Pro ยังจะมีปุ่ม capture ด้านข้างที่เพิ่มมาสำหรับกดถ่ายรูปโดยเฉพาะเหมือนกับรุ่นธรรมดาอีกด้วย